สวัสดีครับ ในคลิปที่ 52 เนี่ยนะครับ จะเป็นเรื่องของวิสาหกิจชุมชนในทุกหมู่บ้านเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเรายากลำบากมากนะครับ แต่ถ้าฟังคลิปที่ 52 นะครับ ถ้าฟังให้จบและเข้าใจจะกลายเป็นโอกาสของวิสาหกิจชุมชนเลย จะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสเลยนะครับ ติดตามดูสาเหตุที่เราลำบากกันอยู่ทุกวันนี้เพราะอะไรครับ เราวิเคราะห์เพื่อจะได้หาทางแก้ไขนะครับ เพราะระบบที่กำหนดให้เราใช้งานอยู่ทุกวันนี้นะครับ ระบบที่เราใช้งานอยู่ทุกวันนี้ เราถูกกำหนดให้เป็นต้องใช้ตามที่เขากำหนดนะครับ ทำให้เราทุกคนเนี่ยติดกับดักหนี้สินหมดและทุกแนวทางเนี่ยที่ใช้เนี่ยก็เริ่มที่การลงทุนเริ่มที่การเพิ่มหนี้เพิ่มสินเข้าไปเรื่อยๆเลยที่ทำให้เราลำบากอยู่อย่างนี้ สุดท้ายแล้วทุกคนก็เลยเสียหายลำบากถูกยึดทรัพย์สินกันหมด และถ้าใช้ไม่หมดในยุคเราก็จะกลายเป็นมรดกหนี้สินให้กับลูกหลานต่อไป ระบบเนี่ยเหมือนเราเนี่ยเป็นเด็กๆนะครับ ระบบของความเหลื่อมล้ำเนี่ยนะครับ มันรังแกเราเอารังแกเราเอา แล้วเราก็ไม่มีทางสู้นะครับ เราถึงตกอยู่ในสภาพนี้ ยังมีปัจจัยที่2อีกนะครับ ความก้าวหน้าและนวัตกรรม โอ้โห ตรงนี้ยิ่งสาหัสเลยนะครับ เพราะอะไร ความก้าวหน้า นวัตกรรมของโลกเนี่ยเราต่อต้านไม่ได้ มันเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ เข้ามาแย่งงานเราหมดเลย เช่น เดี๋ยวนี้ทุกคนใช้เครื่องมือเครื่องไม้ใหม่ๆใช้นวัตกรรมใหม่ๆ แล้วต้องเป็นการลงทุนและมีความยุ่งยากในการเรียนรู้ ซึ่งเราวิสาหกิจชุมชนเสียเปรียบหมดเลย เพราะฉะนั้นนวัตกรรมต่างๆเนี่ยเข้ามาแย่งงานเราหมดเลย นอกจากเข้ามาแย่งงานแล้ว นวัตกรรมหลายอย่างทั้งมือถือทั้งทุกอย่างทั้งอินเทอร์เน็ตเราก็ต้องใช้ไม่ใช้เราก็ทำมาหากินไม่ทัน ทำให้เราต้องตกเป็นทาสเพิ่มแต่รายจ่ายให้เราทุกอย่างนะครับ นวัตกรรม ทั้งหมดเลยนวัตกรรมและความก้าวหน้ายิ่งเพิ่มแต่หนี้สินหนักเข้าไปอีกทำให้เรากลายเป็นทาสโดยไม่รู้ตัวเลยนะครับสาเหตุที่2แต่ปัจจัยที่3เนี่ยนะครับโอ้โหหนักเราทุกคนวันนี้หนักหนาสาหัสเลยโควิด -19 ยิ่งเป็นตัวเร่งใหญ่เพราะอะไรวันนี้รัฐบาลวันนี้ทุกคนทั้งรัฐบาลทั้งสาธารณสุขก็ใช้นโยบาย New Normal Life ให้รักษาระยะให้ห่างปิดกิจการห้ามเดินทางหนักเข้าก็เลยใช้เคอร์ฟิวเลยเพราะงั้นทุกผู้ประกอบการเสียหายหมดเลยรวมถึงตัวรัฐวิสาหกิจเองด้วยนะครับเพราะผู้ประกอบการเสียหายก็ไม่มีเงินจ้างก็ทำให้ทุกคนตกงานไม่มีรายได้หนักเลยนะครับก็กลับไปกองกันอยู่ที่ชนบทนะครับกลับไปกองกันอยู่รอบๆบ้านทรัพย์สินที่เรามีอยู่เดิมน้อยมากอยู่แล้วนะครับก็ถูกนำมาใช้จนหมดแล้ววันนี้โควิดมันยาวนานมากนะครับที่ผมพูดนี่ขนาดยังไม่ครบ2ปีเลยเราหมดเนื้อหมดตัวกันแล้วและโควิดจะอยู่ต่อไปอีกยาวนานเลยนะครับถ้าติดตามดูข่าวสารโควิดจะอยู่กับเราอีกยาวนานโอ้โหแปลว่าความลำบากจะอยู่กับเรานะทั้งหมดเลยทุกปัจจัยที่เกิดขึ้นนะครับและเราทำมาแล้วยิ่งทำก็ยิ่งลำบากเห็นไหมครับแก้ปัญหาไม่ได้ ถ้าเรายังคิดอย่างเดิมนะครับถ้าเรายังคิดอย่างเดิมถ้าเรายังทำอย่างเดิมเชื่อว่าเราหมดทางไปแล้วและยิ่งต้องใช้ชีวิตแบบ New Normal Life เนี่ยทุกคนไม่มีกำลังบริโภคเลยผมถึงถามว่าแล้วทางออกของเราคืออะไร ต้องติดตามดู เพราะฉะนั้นที่เรายากลำบากกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยหนักหนาสาหัสจนใกล้ล้มละลายกันแล้ว นะครับถามว่าจะโทษใครดีและจะอยู่อย่างเดิมอย่างนี้ต่อไปเนี่ยได้ไหม ผมเชื่อว่ามันอยู่ไม่ได้แล้วแนวทางก็คือแล้วเราคิดจะแก้ไขและหาทางออกไปไหมจะเสนอแนวคิดต่างๆนะครับเพื่อที่จะหาทางแก้ไขการที่เราต้องทนลำบากอยู่อย่างเดิมและเราดิ้นรนอย่างเดิมๆเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันหมดทางไปเลย นะครับจากอะไรก็คือถ้าด้วยความลำบากของเราเราจะขอความช่วยเหลือจากคนอื่นไม่ว่าจากธนาคารหรือจากคนอื่นนะครับหรือจากภาครัฐเนี่ยจะไหวไหม วันนี้รัฐบาลเองก็หนักหนาสาหัสนะครับรัฐบาลให้เงินช่วยมาก็ไปกู้มาทางนั้นนะครับก็แปลว่าเราโยนภาระต่อไปให้ลูกหลานเราเป็นคนใช้หนี้นะครับโอ้โหเป็นการสร้างบาปครั้งที่สองหนักเข้าไปใหญ่ ไปตกกับลูกหลานหมดเพราะงั้นจะขอความช่วยเหลือจากคนอื่นหรือภาครัฐก็ลำบากจะยืมเงินมากินมาใช้ไม่ว่าจะยืมจากสถาบันการเงินโอ้รู้คำตอบใช่ไหมครับวันนี้เราเสียเครดิตกันย่อยยับหมดแล้วมาถึงนาทีนี้จะหางานทำก็ยากเกินไปและจะค้าขายออนไลน์โอ้ยิ่งก็ไม่ง่ายวันนี้ทุกคนลุกขึ้นมาค้าขายหมดแล้วเพราะฉะนั้น นั่นคือความยากลำบากแต่ฟังคลิปนี้ให้ดีถ้าฟังคลิปให้ดีแล้วนะจะถึงเวลาของคนยุคใหม่จะแก้ปัญหาทุกอย่างได้ทำให้เรามีเงินได้ใช้ทุกอย่างฟรีแล้วมีรายได้เยอะมากเลยครับลองติดตามดูเดี๋ยวนี้เลยนะครับอันนี้เป็นทางออกทางเดียวเลยนะครับทั้งหมดถ้าเราจะหาทางออกผมจะบอกว่าให้ลองคิดใหม่เปิดใจให้กว้างก่อนนะครับดูรอบๆเลยนะครับลองคิดใหม่ลองเปิดใจดูโลกกว้างนะครับเราจะได้เห็นทั้งหมดเลยเราจะเห็นได้ว่าทุกธุรกิจที่เขาไปรอดดูจากของเมืองนอกดูจากของที่ไหนก็ได้นะครับหลายธุรกิจไปรอดและรุ่งเรืองเลยทุกธุรกิจที่ไปรอดเขาใช้นวัตกรรมหมดแล้วนะครับทั้งในการผลิตในการตลาดและการบริหารจัดการคือไม่ได้คิดเอาเองทำอย่างซ้ำๆอย่างที่เราทำอยู่แล้วทุกธุรกิจใช้นวัตกรรมในการผลิตการตลาดและการบริหารผมยกตัวอย่างอย่างโรงงานวันนี้โรงงานที่ไปรอดนะครับก็ใช้ AI ในการผลิตใช้โรบอทก็คือหุ่นยนต์ทำงานแทนคนหมดดูธนาคารนี่ครับวันนี้ใช้ฟินเทคบนมือถือทำงานแทนพนักงานหมดแล้วและร้านอาหารวันนี้ก็ทั้งสูตรอาหารออกอาหารใหม่ๆออกแฟรนไชส์ใหม่ๆมาใช้นวัตกรรมใหม่ๆทั้งสิ้นส่วนห้างสรรพสินค้านี่ยิ่งใช้นวัตกรรมเต็มรูปแบบเพราะฉะนั้นคนยุคใหม่เนี่ยที่เขาไปรอดก็ใช้นวัตกรรมหมดวันนี้ผมอยากให้วิสาหกิจชุมชนทุกคนเราขึ้นมาเป็นคนยุคใหม่นะครับวิสาหกิจชุมชนเราต้องเรียนรู้แล้วใช้นวัตกรรมใหม่ๆมาเป็นเครื่องมือเลยฟังคลิปนี้ให้จบผมเชื่อว่าถ้าดูและเข้าใจวันนี้ได้เวลาที่วิสาหกิจชุมชนทุกแห่งนะครับทั้งหมดที่ผมพูดมาให้ฟังนี่เป็นวิกฤตที่หนักหนาสาหัสนะครับวันนี้วิสาหกิจชุมชนทุกแห่งจะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสหมดเลยถ้าคุณเข้าใจเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสหมดเลยและวิสาหกิจชุมชนจะได้ประโยชน์3ต่อเลยนะครับโดยอะไรเปลี่ยนแนวคิดหมดเลยไม่ใช่มุ่งเน้นการผลิตมุ่งเน้นการไปกู้ยืมมาอยู่วันนี้วิสาหกิจชุมชนนะครับจะหันมาดูแลสมาชิกจะสร้างให้สมาชิกมีรายได้วันนี้แฮปสร้างเครื่องมือส ง่ายๆเป็นทางออกให้กับทุกคนถ้าทำความเข้าใจวิสาหกิจชุมชนไม่ได้เน้นการขายอย่างเดียวแล้วจะเน้นการสร้างรายได้ให้กับทุกสมาชิกด้วยนวัตกรรมใหม่ๆนะครับสร้างรายได้ให้กับทุกสมาชิกให้มีรายได้มากและมีรายได้ทันทีเพราะวันนี้นี่เราจะขาดใจอยู่แล้วนะครับมีรายได้ต่อเนื่องจนกลายเป็นบำนาญใช้ตลอดชีวิตจะสร้างชื่อเสียงสร้างรายได้ให้กับองค์กรคือตัวรัฐวิสาหกิจเองเลยคิดหลักง่ายๆเลยนะครับวันนี้ที่เป็นใหญ่เนี่ยไม่ใช่ผลิตผลที่เป็นใหญ่คือสมาชิกเพราะฉะนั้นถ้าสมาชิกรอดองค์กรก็รอดทั้งหมดเครื่องมือที่ว่านี่คือ HAP นะครับ HAP ย่อมาจากคำว่า Happy แปลว่าความสุขแต่เรียกสั้นๆง่ายๆว่า HAP เป็นภาษาวัยรุ่น HAP เป็นระบบอัจฉริยะจะใช้ทุกความทันสมัย สร้างเป็นเครื่องมือง่ายๆนะครับให้กับวิสาหกิจชุมชนและสมาชิกใช้ได้เลยสร้างเป็นเครื่องมือง่ายสร้างรายได้ให้กับทุกคนโดยใช้หลักหัวใจอันยิ่งใหญ่เลยนะครับตอบหลักอันยิ่งใหญ่ถ้าต่างคนต่างให้สังคมไทยจะเป็นสุขไม่ใช่ต่างคนต่างเอานะครับต่างคน ต่างแข่งแย่งนะครับวันนี้ต่างคนต่างให้สังคมไทยจะเป็นสุขจะมีหลักการง่ายๆเลยนะครับข้อ1วันนี้วิสาหกิจชุมชนสมาชิกและคนทั้งหมดมีค่ามากที่สุด วันนี้วิสาหกิจชุมชนจะช่วยข้อที่1นะครับจะสร้างรายได้ให้สมาชิกมีรายได้ก่อนนะครับไม่ใช่มีรายได้จากผลผลิตอย่างเดียวนะครับแต่จะมีรายได้จากนวัตกรรมด้วยเลยช่วยสร้างรายได้ให้สมาชิกมีรายได้เน้นที่การสร้างรายได้การดูแลสมาชิกไม่ใช่เน้นที่การมาตั้งหน้าตั้งตาขายเพราะอะไรจะทำให้สมาชิกมีรายได้ 2,500 บาทต่อครั้งนะครับทำทุกวันก็ได้นะครับแต่ละครั้งได้แต่ 2,500 บาทต่อครั้งแต่ถ้าทำทุกวันเนี่ยเดือนหนึ่ง30 วันนี้ได้ 75,000 ต่อเดือนเลยนะครับและสมาชิกก็จะไปช่วยกันทั้งตัววิสาหกิจชุมชนและสมาชิกก็ไปช่วยกันดูแลสมาชิกเนี่ยก็จะไปดูแลเพื่อนๆ4คนให้มีรายได้ด้วยเมื่อสมาชิกทั้งทุกคนมีรายได้เพราะอะไรมีรายได้เพราะเมื่อสมาชิกช่วยวิสาหกิจชุมชนโฆษณาช่วยทำตลาดนะครับช่วยโฆษณา250ต่อครั้งนั่นสำหรับสมาชิกส่วนข้อ2เนี่ยครับตัววิสาหกิจชุมชนเองเลยนะครับตัวองค์กรเองก็จะได้ประโยชน์ใหญ่เลยจะเป็นที่ชื่นชอบของสมาชิกหมดเลยเมื่อสร้างให้สมาชิกในองค์กรมีรายได้และยังได้โฆษณาฟรีด้วยนะครับได้ทำการตลาดโฆษณาฟรีรายได้ต่อที่1ของตัวองค์กรคือวิสาหกิจชุมชน1รายได้ที่1จะมีรายได้จากการขายสินค้าเพราะอะไรเพราะเราไปสร้างรายได้ให้กับสมาชิกสมาชิกมีเงินก็เราก็จะขายสินค้าได้เลยไม่ใช่มุ่งเน้นแต่การขายอย่างเดียวไปสร้างให้สมาชิกมีเงินสมาชิกมีเงินก็มาซื้อสินค้าเลยมีรายได้จากการขายเพิ่มขึ้นเพราะเราสร้างให้สมาชิกมีรายได้เยอะนะครับจะมีรายได้ต่อที่2นะครับเมื่อไปโฆษณาอันนี้เป็นรายได้เพิ่มซึ่งวิสาหกิจชุมชนไม่เคยได้นะครับได้รายได้เพิ่มเลยนะ จะมีรายได้จากการโฆษณาเพิ่มเพราะสมาชิกและเพื่อนๆจะช่วยกันมาโฆษณาและการโฆษณาก็จะทำให้สมาชิกมีรายได้ด้วยรายได้ต่อที่3ระบบของ Happ เนี่ยนะครับที่วิสาหกิจชุมชนเอาไปใช้ดูแลสมาชิกนะครับก็จะสร้างรายได้จากระบบเพิ่มให้อีกเห็นไหมครับมีรายได้ทั้งจากการขายสินค้ามีรายได้จากการโฆษณา เพิ่มซึ่งไม่เคยได้และมีรายได้จากระบบนะครับเมื่อดูแลสมาชิกทุกคนจะได้ประโยชน์ถึง3ต่อเลยเมื่อองค์กรที่จะได้ประโยชน์อย่างนี้เมื่อองค์กรหรือวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเป็นผู้แนะนำเป็นผู้ช่วยสร้างให้สมาชิกมีรายได้และทำให้ถูกต้องผมเชื่อว่าทั้งหมดเนี่ย จะเป็นเรื่องที่ง่ายๆวิสาหกิจชุมชนและสมาชิกทุกคนเนี่ยก็จะทำเองได้เลยและไม่ใช่ตัวสมาชิกอย่างเดียวคนทุกคนในครอบครัวสมาชิกในครอบครัวของสมาชิกนะครับก็จะได้รับสิทธิ์ทุกคนทั้งผู้สูงอายุและทั้งเด็กได้รับสิทธิ์มีรายได้หมดถ้าทุกคนช่วยโฆษณาให้กับวิสาหกิจชุมชนนะครับ250ต่อครั้งทำตามระบบให้ถูกต้องนะครับช่วยนะ250ครั้งจะได้รับรายได้สูงสุดจากระบบกลับไปเลยนะครับ 2,500 บาทต่อครั้งเห็นไหมครับช่วยโฆษณา250ได้ 2,500 ต่อครั้ง 10 เท่าเลยและเมื่อได้ลงทุนไป250 บาทรายได้จากการโฆษณาแบ่งเข้าไป 2,500 บาทให้แบ่ง 1,500 บาทเนี่ยนะครับไปใช้จ่ายอื่นๆไปเลยและอีก 1,000 บาทเนี่ยก็มาช่วยองค์กรคือมาช่วยวิสาหกิจชุมชนซื้อของตอบแทนที่วิสาหกิจชุมชนหารายได้ให้วิสาหกิจชุมชนจะขายดีมากเลยนะครับถ้าต่างคนต่างให้สังคมไทยก็เป็นสุขต่างคนต่างดูแลกันต่างคนต่างให้สังคมไทยจะเป็นสุขการขอใช้สิทธิ์ให้ที่มีรายเพื่อให้มีรายได้นี่นะครับให้สมัครเข้าสู่ระบบเพราะระบบจะได้บันทึกจัดเตรียมเรื่องรายได้นะครับและลงทุนโปรโมทโฆษณาตัววิสาหกิจชุมชนเองแต่ละครั้ง250 บาทมีรายได้ 2,500 บาทต่อครั้งนะครับ ถ้าเดือนหนึ่งมี30วันทำวันละครั้งนะครับก็มีรายได้ถึง 75,000 บาทต่อเดือนเลยถ้าทำทุกวันทำตามระบบให้ถูกต้องแล้วกันนะครับในการสร้างรายได้ง่ายๆอย่างเงี้ยโอ้โหง่ายมากง่ายจนเด็กและผู้สูงอายุคือสมาชิกคนในครอบครัวของวิสาหกิจชุมชนทำได้ทันทีเห็นไหมครับการสร้างรายได้ง่ายๆนะอยู่ในหลักการง่ายๆมันคือตัวเราวิสาหกิจชุมชนและเริ่มที่สมาชิกทุกคนนะครับตัวเราคือตัวสมาชิกเนี่ยจะมีรายได้นะครับ 2,500 บาทต่อครั้งเพราะเราไปดูแลเพื่อนสมาชิกหรือเพื่อนคนอื่นๆก็ได้ที่ไม่ใช่สมาชิกก็ได้นะครับหรือคนในครอบครัวก็ได้4คนให้เขามีรายได้ให้เขาทำอย่างเราถ้าทำทุกวันนะครับ30วันก็จะมีรายได้ 75,000 บาทต่อเดือนทั้งตัวเราตัวเพื่อนเราตัวสมาชิกของเราทุกคนก็มีรายได้หลายหมื่นต่อเดือนรอบตัวเรามีรายได้หมดนะครับมีรายได้วิสาหกิจชุมชนก็ขายสินค้าได้ดีขั้นตอนในการรับรายได้ที่เป็นหัวใจเลยนะครับเพราะเราต้องการ รายได้ที่เร็วมากวันนี้นะเพราะเราจะขาดใจอยู่แล้วนะครับ 1 เมื่อเราลงทุน250 บาทโฆษณาต่อครั้งเราจะมีรายได้500ทันทีเลยครับเมื่อดูแลเพื่อน4คนให้เขาทำอย่างเราถ้าเราดูแลวันนี้ตอนเช้าตอนบ่ายไปดูแลเพื่อน4คนวันนี้เราก็ได้500 บาท ลงทุน250กำไรไปแล้ว 100% จากนั้นรายได้ที่2นะครับเราดูแลเพื่อนคนที่1ให้มีรายได้500ก็ทำอย่างเรานะครับไปดูแลเพื่อนเขา4คนเราได้รับเพิ่มอีก500เราดูแลเพื่อนคนที่2ให้มีรายได้500เขาได้รายได้ไปแล้วเพื่อนได้แล้วนะครับทำอย่างเราเราได้รับเพิ่มอีก500เห็นไหมครับทุกครั้งที่เราให้เพื่อนมีรายได้เรามีรายได้เราดูแลเพื่อนคนที่3ให้มีรายได้500ทำอย่างเราเราได้รับเพิ่มอีก500เราต้องดูแลเพื่อน4คนนะครับดูแลคนที่4ให้มีรายได้500ทำอย่างเราเราได้รับเพิ่มอีก500รวมเบ็ดเสร็จเห็นไหมครับ250 บาทเราได้รับถึง 2,500 บาทรับเมื่อไหร่ถ้าเราดูแล4คนภายในวันนี้เพื่อนทั้ง4คนต่างคนต่างไปดูแลเพื่อนทั้ง4คนพรุ่งนี้ก็แปลว่าพรุ่งนี้เราก็ได้แล้ว 2,500 ได้ทุกวันทำทุกวันก็ได้ทุกวันนะครับ ในการบริหารรายได้เนี่ยยิ่งช่วยมากยิ่งมีรายได้นะยิ่งช่วยโฆษณายิ่งช่วยทำการตลาดมากยิ่งมีรายได้เพราะฉะนั้นใน1เดือนเนี่ยนะครับถ้าเราช่วยโฆษณา1ครั้ง250 บาทเรามีรายได้ 2,500 เลยเอาละครับถ้าใน1อาทิตย์1สัปดาห์เนี่ยนะครับเดือนหนึ่งมี4สัปดาห์เราโฆษณา4ครั้งก็ครั้งแรกได้250ได้มา 2,500 ก็แบ่ง250แล้วไม่ต้องลงทุนเพิ่มนะครับเราได้ 10,000 เลยนะครับถ้าเราทำ3วันครั้งนะครับเดือนหนึ่งเราทำได้10ครั้งนะครับรายได้ถึง 15,000 บาทถ้าเราทำ2วันครั้งคือวันเว้นวันนะครับก็ทำได้15ครั้งมีรายได้ 37,500 บาทส่วนเดือนหนึ่งมี30วันทำทุกวันก็ทำได้30ครั้ง 75,000 บาทเราไม่ต้องควักเงินเพิ่มและเพื่อนของเราก็จะได้อย่างนี้ทุกคนด้วยอยู่ที่ทำงานทุกวันนะครับ ผมถึงบอกว่าง่ายๆแบบนี้เนี่ยทำได้ไหมทั้งช่วยองค์กรช่วยสมาชิกให้มีรายได้เราสร้างรูปแบบเพื่อให้ง่ายง่ายทั้งผู้สูงอายุและเด็กทำได้ทันทีง่ายๆแบบนี้หลักการก็คือ1ช่วยองค์กรโฆษณาแล้วก็มีรายได้และดูแลเพื่อนๆ4คนให้เข้ามาช่วยเพื่อนๆ4คนก็มีรายได้ถ้าทำอย่างนี้ทุกคนก็จะสุขสบายดีมีเงินเหลือใช้ในภาวะวิกฤตตรงนี้เรามีรายได้ทันทีและมีรายได้ต่อเนื่องเลยนะครับทั้งหมดคือ Happ ย่อมาจากคำว่า happy นะครับใช้ระบบอัจฉริยะใช้ทุกความทันสมัยมาสร้างเป็นเครื่องมือง่ายๆนะครับที่ทุกคนทำเองง่ายเลยสร้างรายได้ให้ทุกคนโดยใช้หลักตอบโจทย์อันยิ่งใหญ่เลยต่างคนต่างให้นะครับก็คือองค์กรให้คำแนะนำดูแลสมาชิกสร้างให้สมาชิกมีรายได้สมาชิกช่วยโฆษณาองค์กรมีรายได้เสร็จเอารายได้มาช่วยซื้อของที่องค์กรนะครับตอบหลักอันยิ่งใหญ่ถ้าต่างคนต่างให้สังคมไทยก็เป็นสุข วันนี้ทั้งหมดเนี่ยผมเชื่อว่าจะเป็นทางออกที่สั้นที่สุดง่ายที่สุดและทำได้ทันทีเลยให้กับวิสาหกิจชุมชนศึกษาดูหลายๆรอบนะครับจะเป็นทางออกทางเดียวเพราะถ้าคุณไม่ใช้วิธีนี้คุณจะทุกข์ยากอีกยาวนานถึงขั้นไม่มีกินนะครับ ทั้งหมดเลยถ้ายังไม่เชื่อนะครับมัวแต่นั่งคิดอยู่นั่นนะคิดมากแล้วก็ไม่ทำอะไรวนๆเวียนๆอยู่คิดอยู่นั่นนะครับถ้ามัวแต่รอเพราะต้องกินอยู่ใช้ทุกวันนะครับรอแต่ความช่วยเหลือแล้วก็ไม่รู้จักช่วยตัวเองและยังไม่รู้จักการให้ไม่รู้จักการดูแลกันและไม่ลงมือทำทันทีไม่เปลี่ยนแปลงใดๆวันนี้คุณทุกข์ยากอยู่แล้วและวิกฤตจะยาวนานนะครับคุณต้องกินต้องใช้ทุกวันและวิกฤตและความทุกข์ยากคราวนี้เนี่ยถึงขั้นอดตายเลยนะครับถ้าไม่ทำอะไรแล้วใครจะช่วยนะครับผมฝาก ให้ศึกษาดูหลายๆรอบดูให้เข้าใจเพราะมันลงมือทำได้ทันทีทั้งหมดเลยแฮปสร้างรายได้ที่บ้านให้คุณทุกวันโดยใช้นวัตกรรมเข้าไปดูรายละเอียดใน www.hap64.com นะครับโอ้ยังมีอีกหลากหลายกิจกรรมที่สร้างรายได้ทุกวันด้วยความทันสมัย จะสร้างทางออกให้กับทุกคนในช่วงโควิด -19 นี้นะครับและทั้งหมดดูเมื่อดูให้เข้าใจแล้วสนใจเข้าสู่ระบบเพื่อสร้างรายได้ทันทีเลยคุณลงมือทันทีก็มีรายได้ทันทีเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์เข้าสู่ระบบนะครับผมจะฝากไว้นี่ลิงก์เนี่ยเขาจะคุณกดเข้าไปดูเนี่ยนะครับเขาจะอธิบายช้าๆชัดๆปฏิบัติตามเขาเป็นขั้นเป็นตอนให้ถูกต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามลิงก์คุณก็จะสามารถสร้างรายได้ให้ตัวเองโดยใช้นวัตกรรมฝากแนวความคิดดีๆอันนี้ให้ทุกวิสาหกิจชุมชนไปช่วยสมาชิกทันที เพราะถ้าไม่ใช้แนวคิดอันนี้ถ้าไม่ใช้หลักการนี้ทุกอีกยาวนานนะครับและทั้งหมดไม่ได้เป็นภาระที่ใครจะต้องใช้จ่ายใดๆจะเป็นเครื่องมือดีให้คุณไปช่วยสมาชิกทุกคนและก็ช่วยองค์กรให้อยู่รอดได้ในภาวะนี้เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสในภาวะนี้กันขอบคุณมากครับ